ต้องเบิ่งของบอกกันใช้ด้วยจ้ะ
จ้า
เออ ต้องไปเบ้าอีก
แมน
ไปคุยกับพ่อโจพุ่น
มิฉะนั้นแล้วต้องไป
เออ ไปคุยกับพ่อโจพุ่นลูกเอ้ยพ่อน่ะเตรียมเก็บกระเป๋าเลย <laughs> พ่อโจบอกว่าไปได้อยู่2-3 วัน ถ้าไปหลายวันไปไม่ได้พะนะ2-3 วันเขาก็บ่ไปแล้วเนาะ
อวิมานี่แล้ว
เพิ่นสิกลับมาเพิ่นสิไป เออ ซ้อมใหญ่นะครับวันนี้
มาฮอดมื้อนี้นาทีของอ้าย
อิหยังเนาะมอเตอร์ไซค์นี่วนไปวนมาอยู่นี่เนาะ
ถ้าพอดีลักกุญแจนี้จากเราอยู่
ขาดของบ่ จักสองป๋องบ่
บอท่านกินแล้วย่างดูก็นี่อีก
อุ้ย แม่นบ่
จ้า
อิหยังน่ะกินแล้วไหน
ถ้ากินแล้วมอเตอร์ไซค์บ่ต้องมันบ่
น่าหยัง
ถ้ากินแล้วย่างเอาแม่กลับไปดมแล้วย่างมันบ่
โอ้บ่เคยกิน อลิสมานี่มาหา
กินอย่าง
จ้าเอ๋
ลุงนี่มา
คือแบบเดบักลำมึงดู
ไหนอ่ะ
โอ้ยเจ็บได้นะอันนี้ในแดง
ในแดง <laughs> ในแดงอิหยังอีก
หมากลำมาดิ
โอ้ยฝ่าฝนโทษท่านเป็นใจแล้วมื้อนี้บ่ตก
เออมันก็แซ่บเนี่ยเนาะ
เอาทั้งเทิงบ่ทันแล้วติ
มัน
หอมพ่อม
มัน มันมันมัน
มันมันมันละมันละมัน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 ละมันละมัน
โอ้ยขอลองมากๆเพลงกำลังดัง
เพลงกำลังดัง
เพลงกำลังมาครับ
อีกแล้ว
อีหยังดอก
ไว้เป็นมัน
เอ้าอุ๋งอิงมาหรือยังมันละมันล่ะยังใช่ไหม
ยังได้จะไปวันนี้มาอยู่
อ๋อ
ปีที่แล้วเนาะใน YouTube เนาะ
โอ้เอ้าเจนุชก็ยังไม่มาเหรอ
ยัง
แม่
5 ปีที่แล้วแม่
สูสีสูสีกับคุ้มเซิงคุ้มเซิง8 ปี
เคยมาได้เขานึงเห็นจบแบบที่เห็นดี
มันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมัน
เต้นเนี่ยนี่
ท่านแล้วเนาะ
ไปค่ะ เป็นมันมาแล้ว
แล้วคุ้มเทิงนี่ที่8 ปีที่แล้วพะนะ
พออยู่ปีที่7 เลยนี่
ศิลปินเพิ่นอยู่จังไหนบุญทุกมื้อนี่ ศิลปินคุ้มเทิงเพิ่นอยู่จังไหนทุกมื้อถามข่าวเพิ่นไป
คนมาปล่อยแล้วเนี่ยนะ
โอ้ เพิ่นเป็นกรรมฐานแล้ว
ฮะ
เพิ่นกรรมฐานแล้ว
แล้วบวชก็ได้เป็นเจ้าวาดแล้วครับ
เอา
ไหนตัวอะไร เป็ด เป็ดแล้วเนี่ยแม่ลูกบอกว่าเป็ด
ครับพี่น้องครับโอ้ยจอ
อยู่นี่ไปได้ ให้เราเห็นเป็นสองตัว
น่าจะเป็ดนะ
จักโมงอีกแสดงยินเสียงนี่ประมาณ
เสร็จแล้วครับเครื่องเสียง
อ๋อ
รอแค่เวที
เวทีก็เหลือคานเหลืออะไรฮะ
แต่ว่าก็เป็นลูกเจ้าของอีสอนยังไงก็ได้
ไม่เหลือหลายอยู่ด้วยเนาะ เหลือคานเหลืออะไรอีกจอ นู่นป๊าด
โมงอีกเปิดที่ นี่ร่อง
เสียวอ่านมือกำมะละไสนี่เด้ มันแคบเท่าใด มองเก่าน่ะเคยไปบ่
มันเหมือนเป็ดอะ
ใครจะไปต่อขี่ไปเลยนะห่างกันไม่ถึง10 เมตรโอ้10 กิโลโอ้
โอ้
นกไก่นานกไก่นานี่ อันนี้ป่าข้างเขา
จุ่มเนี่ย
พี่ที่จอดรถบ่ ไปบ่เนาะผ่านก็บ่ไปดอก
ไม่มีอามานะ ปล่อยมา ปล่อยจอนลูกจอนลูกกันละ
เจ้าไปจอดมองเดินเขาจอดรถก่อน นักเรียน วันไก่
มีน้ำยาล้างของน้ำเหรอ
ลบเอาเอง
มันจะเหลือสำเนียงบ่
คนบ่ทันเอามาให้นะ มันสิออกงานเราแม่ ถามผู้หญิงที่ตัวอะไร
เหลือหกตัวที่เราให้เราไม่
โอ๊ย โดนทำร้าย
วงสองบ่มี
อะไรน้องถาม พี่นาไม่รู้ตัวอะไร
วงสองบ่มี
พี่เป็นคนให้หนูนะ
มี16มันมี16แทง
อันนี้ป้าซื้อมาให้พี่อุ๋งอิงจากญี่ปุ่นนะเนี่ย
มันเป็นหนูญี่ปุ่น
เอาใส่เลยไอ้สิไดีเดินสาย
มันชื่อตัวอะไร
มันเป็นหนูญี่ปุ่น
โอ้ยสวยก่อนละ
มามันสีน้ำตาลไม่ใช่หรอ โคบน่ะ
มันเหลืออยู่8
ชื่ออะไรไม่รู้พี่ก็จำไม่ได้ พี่นึกอะไรวะพี่ก็พูดไป
เราไม่รู้จักแม่ก็ไม่มั่นใจชื่อลูก ไหม ไม่อยากไหมคะ
ใส่จากคอนกรีตมา
ตั้งชื่อให้มันใหม่เลยลูก แต่จะเรียกเลยลูกมันคือการ์ตูนเนซาริโอใช่ไหมใช่ใช่
อายิตอายิต อายิต
หนูปั๊บ ปั๊บ
อลิส
หนูรู้จักไหม
มาดูขี้อะไรนี่ มาดูขี้อะไรอะ ฮะขี้อะไร
บอกลุงเร็ว ขี้อะไร
ขี้หมา <laughs> มาดูใหม่มาดูใหม่มาดูดีๆ ขี้อะไร
เหม็นไหม
<laughs> มาดู
เหม็น บ๊อบบ๊อบแหละบ๊อบบ๊อบแหละบ๊อบบ๊อบ
เสร็จแล้วแปด
เอา โอเคแม่สอนบ๊อบบ๊อบ
ดับไล่ไล่มันเป็นข้อ
คนละตัวเหรอลูก
แปดเมตรแปดเซนแปดเซนเดียวแปดเซนเดียวเรียน เดินไปท้อง
ใครดิอลิสจำชื่ออะไรยัง
หกไร่
เดินเสร็จเดียวกัน
เป็นด่าแบบนี้
เดียวเลย
ข้อเดียวเหรอ
บอครับมันเป็นเส้นไปเส้นมันแต่มันอยู่ในข้อเดียว เพราะว่าดีเลย
ยังเกาะ
พี่หมอนเราก็สิออกซื้อได้ ต้องลืมปืนไหม
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
อันนั้นใครลูก
เออเก่งจังเลย
ไปเอาติ๊บเร็ว
อยู่บนรถ
ขอแบ่งหมามันลุงใช่ด้วยแล้วก็มาบอกเลข หมอนเข้าใจบ่
บทจบแล้ว
พี่น้องครับบรรยากาศโอ้ กว่าที่แล้วแต่ละงานเนาะจอหลายครับ ทั้งจอทั้งเวทีทั้งอะไรอะไรโอ้
จะได้สิเห็นชุดแดนเซอร์
เห็นคือเก่า
ปูนี่อีปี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 เจ็บลาย
ไม่ใช่อะลูกไม่ใช่ อะไรนะ
มันไม่ใช่ปีปีนะ
พูดอีปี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 เจ็บหลาย
อลิส
ไม่ใช่ปี
อันนี้พ่อเรียก
อลิสร้อนอะไรนะลูก
ร้อนอะไรนะ
ร้อนแดด
ฮะ
ร้อนแดด
บอกลุงเร็ว
อลิสอลิสร้อนอะไร
ต้องทาครีมอะไรลูกครีมกันอะไร
ครีมกันแดด โอ้ย
หนูยังพูดไม่ชัด
ครีมกันแดดพูดสิ ครีมกันแดด
ออกแดดด้วยแหละ
หนหวยชัดแล้วหนหวย
แล้วผมปีแล้วปีแล้วยังขนหมอยอยู่
คนหวย
อ่ะพอกันคลิปหน้าพี่น้องครับ ขอบคุณครับผม